ต่อมน้ำลาย salivary gland ก็ทำหน้าที่ผลิตน้ำลาย จะมีเอนไซม์ ชื่ออะไมเลส อะไมเลสนะช่วยย่อยอาหารจำพวกแป้ง ต่อมน้ำลายมีสามคู่ ก็คือ มันอยู่คนละข้างกันน่ะ ก็คือเรียกเป็นคู่ คือคือต่อมน้ำลายหน้าหูหรือข้างหน้าหู เอ่อเป็นต่อมน้ำลายขนาดใหญ่ที่สุด อยู่บริเวณหน้าหูทั้งสองข้าง ถ้าต่อมนี้มีการติดเชื้อ มีการอักเสบ จะทำให้บริเวณคาง ตรงบริเวณคาง บวม หรือเรียกว่าเป็นโรคคางทูม ทูมก็แปลว่าบวม ปัจจุบันนี้เราแทบไม่ค่อยเห็นคนเป็นโรคคางทูมแล้ว แต่เมื่อสมัยเด็กๆก็เคยเห็นคนเป็นคางทูม ก็คือต่อมน้ำลายหน้าหูเนี่ยบวม อีก ต่อมหนึ่งก็คือต่อมน้ำลายใต้ลิ้น ไอ้ใต้ลิ้นเนี่ยเป็นต่อมน้ำลายที่เล็กที่สุด ผลิตน้ำลายออกมาได้เพียงเล็กน้อยไอ้ถ้าถ้าอยู่ใต้ลิ้นนะ แต่แต่ถ้าหากว่าเป็นต่อมน้ำลายใต้ ขากรรไกรล่าง อยู่ข้างใต้ขากรรไกรล่างเนี่ยจะเป็นต่อมน้ำลายที่ผลิตน้ำลายมากที่สุด เนี่ยเนี่ยไอตัวคนที่พูดพูดมากๆเนี่ย น้ำลายแตกฟองนี่กระเด็นออกมานี่ก็มาจากตรงเนี้ยคือต่อมน้ำลายใต้ขากรรไกร ขากรรไกรล่าง น้ำลายมีลักษณะอย่างไรอ่ะ มันจะมีลักษณะ ใสเหนียว ไม่มีสีแต่ถ้ามันมีสีเหลืองนี่มันมันผสมกับ เสมหะและคือคำเสมหะนี่สุภาพนะถ้าไม่สุภาพก็คือ เสลด ไอ้พวกพวกขากเสลดเนี่ย เราก็ยังเห็นกันอยู่ โดยเฉพาะ บางเชื้อชาติเนี่ยชอบขากเสลดขากไม่ธรรมดาแล้วขากแล้วก็ต้องออกเสียงแล้วก็ทุยออกมาอย่างนั้น ก็เคยเห็นอยู่บ่อยๆไม่อยากเห็นหรอกแต่บังเอิญเห็น นะไอ้ต่อมต่อมถ้ามันผสมกับ เอ่อ คือมันมันมันจะเป็นการอักเสบและก็เรียกว่ามันมีเสมหะน้ำลายที่จริงมันไม่มีสี นะแต่มันเหนียว น้ำลายไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์ มันสำคัญนะ มันมีประโยชน์เพราะว่าช่วยในการ ละลายคล้ายๆน้ำลายมันจะแบบช่วยทำให้อาหารเรานิ่มแล้วก็กลืนลงได้สะดวก เวลาเราเห็น ผลไม้เปรี้ยวๆเนี่ยน้ำลายเราจะสอออกมาเลยแปลว่ามันอยากจะรับประทานแล้วนะ น้ำลาย คนเราเนี่ยผลิตวันหนึ่งได้ถึงหนึ่งลิตรถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรเลยอ่ะเยอะทีเดียวล่ะ การหลั่งน้ำลายเป็นกระบวนการของระบบประสาทอิสระ ถ้าเรา เห็นอย่างที่เมื่อกี้นี้ที่กล่าวมาแล้วว่า เห็นอาหารที่มันออกรสเปรี้ยวๆเนี่ยเขาจะเรียกว่า น้ำลายสอนะ แต่พวกคนตะกละ อยากจะรับประทานน้ำลายมันก็สอเหมือนกัน แต่อาการตะกละ มัน ไม่ใช่ดีคือตะกละ อยากจะรับประทานของคนอื่น เรียกคนตะกละ